แวบแวบแบบแบบส่องฟ้าแวบแวบแบบแบบแวบแวบแบบแบบส่องฟ้าแวบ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 เนี่ย สวัสดีจ้า ให้ได้ว่าเสียงแค้นจ้าจ้าให้ได้ว่าเสียงพินหาวหาวเพราะว่าเด็กหน่อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แช่ดอกแก่แม่ใหม่ก็ต้องยับมายกยายมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักวนอยู่ในสายเลือด อีสานบ้านเฮางานยังกระจางหมอลำงานบุญพามาสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกระจางหมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบอกมาเช็คอินยานเจ้าถิ่นบอกมาเที่ยวงานได้แค่บังรูปความมันแจ้งสถานอยู่ในเฟซบุ๊กดูเอาหันบ้านใดน้องมีงานแสงไฟเตือนแน่ละแม่สถานอยู่บ้านจะมอเป็นสูงลุกขึ้นมาหามองแสงไฟส่องแน่ละแม่ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าแล้วขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าพาแอวหาแนวมวนแนวมวนแนวมวนส่วนกันไปเที่ยวงานส่วนกันไปเต้นอยู่หน้า อีสานบ้านเฮางานยังกระจางหมอลำงานบุญพาปาสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกระจางหมอลำให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน เฮียนเดียวกันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นมาก่อนข่อย
อ๋อ
เจ้าบ่ทำการบ้านนี่แล้ว
ว่าทำจังไหน คอยเห็นเพิ่นขึ้นป้ายอยู่
ยืนยุ่งคางนี่บ่แม่นบอยศิริชัยได้ค่ะ พี่น้องบ่ต้องสงสัยว่าสิว่าโอ๊ยอีหยังบอยอีหยังคือเป็นนาจังซี่ บ่แมนบ่แมน
สิว่าจะฟังที่แรกฟังนิดหลายก็ฟังนี่ดิ
เตี้ย
เต็มอาญาเลยเพิ่นยังเขาว่า บอยเป็นผู้ซี่ตีสูท่านมา แล้วนี่ยังปีนขามหัวไว้ไว้ไว้ไปเหลือเท่านี้ไหม
เจ้าก็จะเป็นไส้สูตรคือผู้บ่าวข่อยให้
บ่คืออย่างไรข่อยรักของเรามากครับ อันนี้บ่แม่นบอยศิริชัยบ่แม่นบอยศิริชัยเออ
เตี้ย ผู้ใด
บักปูนหำไง
โอ๊ย
ฮะ
ขายของให้
โอ้ยมันก็พอได้ใส่อยู่
นะคะ ดีใจที่ได้มีมีโอกาสมาพบพ้อพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามพี่น้องใกล้เคียงที่มาให้กำลังใจในมื้อนี้มาปูสาดคือจังสิฟังลำเถอะจ้า
ครับผม ก็เพิ่นว่านางเอกหมอลำมาเพิ่นเขามาปูสาทาแล้วเนาะ
แม่ ลำบ่ได้ลำบ่ได้บ่มีพระเอก
พอมีพระเอกกะล่ำรถ ไม่ยังไง
เพิ่นเพิ่นเอาปฏิทินมาให้ข่อยเซ็นติเฮ้ยจังได
เจ้า เจ้า
ข่อยข่อยไม่ได้ขายปฏิทินอันนี้เด้
พ่อแม่นี่
ปฏิทินแอนบอยนะมันสิเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันเป็น อะอะไรนะคะ เขาแจกมา
อย่าไปใกล้เด้อหางเทียนเราหยาดไม่เจ้าเฮงเลยนะ ถ้ามันเกิดข่าวยังไม่กันอีก
<laughs> เศร้าแน่ นะคะอ่ะมือนี้มามียังมาฝากมาในรูปแบบของอรดีแบนค่ะนี่ล่ะพี่น้องออกจากบอลัมมา
ครับผม ครับผม
มามีวงเป็นของเจ้าของรูปแบบการแสดงกสิเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณพี่นันค่ะ
ในรูปแบบ
อาดบ่เห็นหน้าจักเทือ
ของอรดีแบนด์ครับ
ขอบคุณช่อดอกไม้
ส่งมอบความสุขกับสุดยอดนางเอกหมอลำครับน้องแอนอรดีในช่วงนี้
ให้กำลังใจนะคะ และสายลมมอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายน้องรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย เปิดอะไรใจทอทอย่อมือขึ้น เสร็จน้ำตา หน้าเป็นแฟนโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยนา โอ้ยน้อยละนา สบายดี
เสียงมนุษย์เจ้าจ้าครับส่งมอบความสุขกับน้องแอนอรดีในช่วงนี้ครับ
ขอเสียงคนมักมวนเนี่ยจ้า เพื่อนลำบากผู้เบานัดให้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องอาจกระเด็นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวย